เดียวซ้อกับอาจารย์โดมครับ
เราแขนมาหมอปลาเราก็
ยายเฒ่าหลานน้อยยังต้องตองเอาป่าแลกเขา คือทอดลายในบุญคุณเจ้า เที่ยวยำเขาป้อนหลานจนใหญ่ คอยอ่อยคอยอุ้มเอาผ้าแพร่ตุ่มยุงบ่ให้ไต บัดทอดยามลานพ่อมีพ่อใส่ เจ้าผัดจากไป ให้หลานขึ้นทอดไผเดสิส่วนมือกอดเอินบักนา เมื่อยบ่ลูกแม่